สวัสดีค่ะหมอโอรีวิวนิทานนะคะ วันนี้หมอโอจะรีวิวนิทานเรื่อง หางไหนกันนะค่ะ ของสำนักพิมพ์โลกหนังสือนะคะ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ผู้แต่งก็คือทิพวรรณ ทิพวรรณ แสวงศรี ภาพโดยอโนชาช้าเบญจานะคะ มีเขียนว่ามีรางวัลดีเด่นด้วยนะ หนังสือสวยงามสำหรับเด็กปี สองห้าห้าหก นะคะ ก็สวยจริงๆนะ เรื่องเนี้ยค่ะ เรื่องก็ อ๋อ มันเป็นหนังสือแบบนี้นะ Flip Flap Book นะ เปิดได้ด้วยนะ แล้วเรามาดูกัน ก็คือเรื่องก็มีอยู่ว่าเจ้าช้างน้อยเนี่ย มันดุกดิกหยุกหยิกคันหางนะคะ จึงแกว่งหางไปมากระดุกกระดิกปรากฏแกว่งแรงเกินไปหางก็เลยหล่น หล่นกลิ้งลงภูเขาไปเลย ช้างก็อุ้ยหางหายไปไหนเนาะ ก็มองเห็นไกลๆ เอ๊ะ นี่ใช่หางของฉันหรือเปล่านะ ก็ปรากฏว่า เอ๊ะ นี่ใช่หางของเขาหรือเปล่านะ ก็ปรากฏมันเปิดได้ด้วยนะ ดูดิ ใช่ไหมคะ ไม่ใช่หางของช้างนะ แต่เป็นหางของตัวอะไร เอ๊ะ ช้างน้อยมองซ้ายมองขวา เอ๊ะ หางของใคร นี่ใช่หางของเขาไหมนะ ก็ยังไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เนี่ยไปเรื่อยๆเลยนะ ค่ะ มี มีภาพให้เด็กๆนะเปิด จนกระทั่งสุดท้ายเจ้ากระ เจ้าช้างน้อยหาไม่เจอก็แสนกลุ้มใจปรากฏกระต่ายตาไวมองเห็นเนาะ ก็เลยไปหยิบหางมาต่อจึ๊บเข้าอย่างเดิมได้นะ ก็จบไปนะ น่ารักไหม เป็นนิทานที่น่ารักดีนะ ค่ะ ก็ฝึกสมองด้วยนะ แล้วก็สนุกตรงที่มันเปิดได้นี่แหละนะ ก็เป็นนิทานอีกเล่มหนึ่งที่หมอโอชอบอ่านให้ลูกฟัง อ่านบ่อยมากตอนเป็นเด็กนะ จนเนี่ยแทบจะท่องได้หมดละนะ ค่ะ เขามีเขียนเอาไว้นิดนึงนะคะ ว่าหางไหนกันนะ หนังสือภาพพลิกพับทายสนุกชวนให้ติดตามสิ่งที่ซ่อนอยู่ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์และธรรมชาติรอบตัว ซึ่งเป็นสาระที่ควรเรียนรู้ตามหลักสูตรหลักสูตรปฐมวัย โดยเนื้อหาในเล่มจะแสดงลักษณะเด่นของหางสัตว์ที่แตกต่างกันทั้งรูปร่างสีสันและลวดลาย ส่งเสริมพัฒนาการด้านสติปัญญาด้วยการฝึกให้เด็กๆรู้จักสังเกตจับคู่เชื่อมโยงประสบการณ์จริงกับภาพวาด นอกจากนี้ยังช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเด็กกับคุณครูหรือผู้ปกครองด้วยการเล่าเรื่อง พร้อมกับทายสิ่งที่ซ่อนไว้และจึงเปิดภาพเฉลยให้เด็กๆรู้สึกสนุกสนาน พร้อมสำหรับการเรียนรู้ตามช่วงวัยค่ะ น่ารักดีค่ะ ก็หมอว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทแล้วเปิดได้แบบนี้แล้วสีสวยอย่างนี้ กระดาษแข็งอย่างนี้ก็ถือว่าราคาดีมากเลยนะ ภาพสวยจริงๆค่ะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ค่ะ คลิปสั้นๆนะ อยากมาเจอหมอโอก็วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะ แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ สวัสดีค่ะ
หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ